มันมีพฤติการลักษณะใดมึงมานี่ดิ
มัน คันบ่ให้มันไปคันบ่นั่นคันขัดใจมัน
ยืน
โอ้ย มันก็ว่าจะสิไปหาจอนนี่มือปราบ สิไปหาเพิ่น สิไปรักษาโต สิไปออกยา มันก็ว่า
แล้วคนในหมู่บ้านเนี่ย หมายถึงว่าบักนี่เป็นภัยสังคมหมู่บ้านบ่บักนี่
บ่จ้า บ่ได้รบกวนในหมู่บ้านเลย ตั้งแต่หังถ้ามันนั่น
เจ้าอยู่บ้านไหนนี่ เจ้าอยู่บ้านไหน เจ้าอยู่บ้านไหน อยู่บ้านไหนนี่
อยู่ดงดาน
ดง
อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคายจ้ะ
คือได้ปล่อยมันมาไกลปานนี้วะ ฮะ
มันอยากไป
เนี่ยมันบอกว่ามันสูบมา มันบอกว่าสูบยาบ้ามา 3 เม็ดเนี่ย มันหลอนยามาอยู่นี่
จ้า
ได้เงินมา
ไปก็ว่ามันสิไปหาอาจารย์นี่มือปราบ สิไปออกยานำเพิ่น เอา มึงไปออกยานำเพิ่น มึงไปฮอดเพิ่น เพิ่นก็สิไล่ฆ่ามึงคืนมาแล้ว มันก็ว่ามันอาละวาดกัน มันก็ว่าให้อันพ่อใหญ่มัน ไปรักษาไสก็ว่าสิไปหาแต่อาจารย์นี่ สิไปออกยา บ่ว่าสิไปออกทางอื่น สิไปออกนำอาจารย์นี่
ตกลงมึงมาเรื่องหยังเฮ้ยบักมึง
เรื่องยาครับ
ฮะ
เรื่องยาเนี่ยครับ
มาเรื่องหยังนะ
เรื่องยาครับ
มาเรื่องยา
งวดก่อนผมก็มา อ้ายไถนา ไถคูบอนอยู่นั่นครับ เสื้อสีชมพูดอกครับ งวดก่อนผมมากับแม่ผมครับ พ่อใหญ่ผมครับ
เจ้าเคยพามันมานี่บ่
ฮะ
เจ้าเคยได้พามันมาฮอดนี่อยู่บ่
เคยไปอยู่ เคยไปว่าอั่น คุณจอนนี่ว่าบ่มีเวลาคุยนำดอก กลับก่อน โอ้ย กลับจังได๋เนาะ คือยังอยู่หนองคาย คือมากวงมาไกล เพิ่นก็เลยบ่นั่นนำเฮาเนาะ ว่าซั่น ก็เลยพากันกลับคืนมา บัดนี้มันก็ร่ำไรหาว่าเพิ่นบ่มีเวลา เอ้า เฮาไปหาฮอดเพิ่นแล้ว เพิ่นบ่มีเวลา มึงสิไปหาเพิ่นจังได๋ ไปแล้วเต้ยสิไป มีแต่ว่าสิไป คันว่าบ่ให้มันไป มันก็อาละวาด มันก็
เออ เดี๋ยวเป็นว่าเอา มันมาตามความตั้งใจมันแล้ว ให้มันได้มาแล้ว เดี๋ยวสิส่งมันเมือดอก เพราะข่อยบ่ได้ ข่อยบ่มีเวลาได้เลี้ยงดูคนนะ
ก็เว้าอยู่ ก็ว่าอั่น เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่มีเวลาคือแต่กี้ดอก ก็มึงบ่ได้เบิ่งข่าวเพิ่นบ่ ก็ว่าอยู่ มึงบ่เห็นบ่ มันก็ว่ามันสิไปหาเด้ซั่น
เอา โอเค เบอร์เจ้าเบอร์นี้เนาะ
จ้า
เดี๋ยวสิได้รายงาน เดี๋ยวสิโทรบอกดอกว่าเป็นอยู่ไหน โอ้ย ยังมาถิ่มกัน จะปล่อยมันมาได้ยังไงวะ บ่แม่นหยังดอก คนสูบมา เป็นบ้ามา ปล่อยคนบ้ายา หลอนยามาหากันแนวนี้ มันเป็นจังได มันภัยสังคมในแนวนี้
มันนั่นเป็นจังได มันไปพู้น มันไปอาละวาดซั่นบ่จ้ะ
มันก็เว้าบ่รู้เรื่องติ มันเว้าสิรู้เรื่องหยัง ตอนนี้มันสูบมา มา 3 เม็ด
อ๋อ มันเอาไปนำสิมาก็ได้
ผมเลย
จักแล้ว
มาเลยครับ
โอ้ จักครอบครัวก็จักเบิ่งกันจังไดเนาะ มีแต่ โอ้ อ๋อเดี๋ยวผมเบิ่งให้เดี๋ยวผมเบิ่งให้เดี๋ยวผมพิจารณาให้เด้อ
จ้าจ้าโอ้ขอบคุณหลายๆจ้า
เออเดี๋ยวสิเบิ่งให้เดี๋ยวจังไดสิส่งตัวส่งมันเมื่อดอก
จ้า
ครับครับครับ
จ้าจ้า
ถือ มึงเคยมาหากูบ่เดี๋ยวนี้
ครับ
มึงมาตั้งใจมาเพื่อหยังบ่หันมึงเว้าคือจังว่ามึงสิมาเรื่องเพลงตกลงมึงมาเรื่องหยังนี่
ตอน แรกที่ผมมานั่น ผมตั้งใจมาเลิกยาเลยครับ
อืม
ไอ้ไหลรถวิบากผ่านหน้าผมไปอยู่หม่องนี้ครับ
อืม
แล้วไอ้ก็เลยบอกมาบอกว่าให้กลับไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่ครับ
อืม
ผมก็กลับไปบ้านบุญแล้วผมก็ร้องไห้ไปน้ำสาวแซงไปน้ำครับ
อืม
แล้วไอ้ก็เกม
อืมมึงสาปแซงกูเหรอมึงคือกล้าลงมาหากู
ผมมาขอโทษครับ
ฮะ
มาขอโทษครับ
มึงสาปแซงกูเหรอมึงคือกล้ามาหากู
มาขอโทษครับ ผมขอโทษครับไอ้
มึงสาปแซงกูแม่นบ่ เอากูบ่ว่ามึงดอกมันเป็นอาจจะเป็นกรรมกูก็ได้แต่มึงบ่
ครับ
มึงคือกล้าบ่ละอายบ่มึงมาหากูนี่
บ่ครับ
เออบ่ละอายแก่ใจเลย หน้าด้านมาเลย
ผมมาขอโทษผมกล้าเว้าครับ
ฮะ
ผมกล้าเว้า มาขอโทษผิดครับ
มาขอโทษผิด
ครับ
ขอโทษที่หยังเรื่องหยัง
ที่ผมสาปแช่งอ้ายครับ
โอ้ย แนวนี้ก็มีประเทศไทย
ผมเห็นอ้ายเสื้อในองค์ปู่องค์ย่าครับเลย
อืม
ครับ มาหาอ้ายครับ
เอา